เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความสามารถการใช้งานของขนนกวิหกทองนะครับ รวมถึงการวิวัฒนาการกลายเป็นแหวนรุ้งม้าเพกาซัส จะมีการใช้เงื่อนไขออฟอะไรยังไง อยู่กับตัวไหนแล้วดี ใช้แบบไหนแล้วดึงประสิทธิภาพมาใช้ได้อย่างดีมากที่สุด เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับทางหน้าของแหวนใหม่นะครับแหวนวิหกนะที่เข้ามานะครับบอกได้เลยว่าโคตรจะได้สีรุ้งนะแต่ว่างบประมาณมีไปไม่ถึง จริงๆเนี่ยแหวนวงนี้ถ้าให้ดูพูดกันแบบตามจิตตามใจจริงๆนะมันคือแหวนที่โคตรดีมากๆนะครับถ้ายิ่งแบบในอัตราการเล่นแบบช่วงเวล patch เวลเก้าสิบอะ crit rate เราเยอะๆอะมันให้ผลที่เป็น last damage ได้เยอะมากๆครับแต่เสียดายว่ามันมาในกิจฉลองครบรอบก่อนสามปีขึ้นมานะครับทำให้ เราน่าจะแบบ save save งบและอะไรหลายๆเรื่องงบกันไปเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ sad งั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่ topic ของเราในวันนี้เลยนะครับทางด้านของแหวนวิหกนะครับก็เป็นแหวนสาย support ที่เราได้จากกิจกรรมในฤดูร้อนนี้นะครับก็จริงแหวนวงนี้เนี่ยเป็นแหวนที่เอาไว้สำหรับเล่น mechanic ในช่วง late late แหละนะเพราะว่า buff damage ส่วนใหญ่เขาเป็น last damage ที่เสริมการเล่นให้กับทั้งทีมได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เหมาะกับการเล่นทีมแบบปล่อยไหลไปเรื่อยนะส่วนสำหรับใครที่จะถามว่าควรเปิดเลือกถุงไหนเลือกของใหม่ครับเลือกขนนกไปก่อนเลยนะครับเลือกวิหกขนนกไปก่อนส่วนม้าเดี๋ยวเราไปหาจากกิจอื่นเอาก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแหวนเก่ายิ่งแหวนเก่าส่วนใหญ่ยิ่งมีโอกาสหาได้จากกิจต่างๆน่าจะโอเคมากกว่านะครับเพราะด้วยแหวนวันนี้วงใหม่มันต้องรอ rerun ในกิจหลักๆเลยก็อาจจะ เดี๋ยวอดซะก่อนดังนั้นมีโอกาสเลือกขนนกเอาไว้ก่อนนะครับทำให้มันครบแสนแสนห้าก็ว่ากันไปนะ และส่วนที่ใครทำถึงแล้วนะครับประเด็นหลักๆเลยสำหรับการเล่นก็จะมาถึงเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง mechanic การเล่นนะครับ อย่างที่คนรู้กันว่าแหวนวงนี้เนี่ยเป็นแหวนที่เอาไว้เล่นกับตัวละครที่มีเงื่อนไขพิเศษ นั่นคือตัวละครออสการ์จะตอบโจทย์ที่สุดในการเล่นนะครับเพราะเนื่องจากแหวนวงนี้เนี่ยจะมีความสามารถก็คือเมื่อไรก็ตามนะครับที่เกรดตัวละครของผู้ถือแหวนเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นคือเกรดเพิ่มเกรดลบครับโดยที่ไม่ต้องถึง turn ตัวเองมีแค่ตัวเดียวในเกมนี้น่าจะเป็นแค่ออสการ์ เอส พี ณตอนนี้นะณปัจจุบันนี้จากนี้ก็ไม่แน่ใจตัวอื่นนะครับแต่ว่าตัวละครที่ทั้งถือ crit rate และเกรดเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็คงไม่มีตัวละครไหนที่จะตอบโจทย์เราได้ดีเท่ากับออสการ์ เอส พี อีกแล้วนะครับ โดยออสการ์ เอส พี จะมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเกจของตัวเองเมื่อสายค้อนออกไปโจมตีหรือว่าสายปีกก็ตาม จะดึงเกจของออสการ์ไปใช้และมีการเติมกันเสมอๆนะครับ นั่นทำให้เราสามารถมาเก็บ stack ขนนก หรือว่าจะเป็นฐานะของม้าเพกาซัสได้ค่อนข้างรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยขนนกนี้นะครับเมื่อเราเนี่ยเป็นสายค้อนสายปีกหรือว่าควบคุมเอ้ยอาวุธลับนะครับเขาไม่ได้พิมพ์แต่ว่าสายปีกก็ทำงานได้เช่นเดียวกัน จะได้รับ stack นะครับขนดำหนึ่งชั้น ซ้อนทับได้ ยี่สิบ ชั้นนะครับ แต่ละชั้นเนี่ยอัปเกรด damage ท้ายสุด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หากผู้ถือครองนะครับก็คือสายคอหรือสายปีกที่มีรูปนกนี้อยู่นะครับทำการโจมตีสลับไม่ว่าจะเป็นคออ่าโจมตีปกติหรือทักษะวิญญาณ แต่อันนี้ถือว่าเป็นคำถามที่จารย์เองก็คาราคาใจเหมือนกันว่า ไปเสร็จแล้วใช้เพียงแค่ครั้งเดียวพอเลยหรือเปล่า หรือว่าจะต้องโจมตีปกติบวกกับใช้ทักษะวิญญาณไปเยอะๆทุกครั้งทุกครั้งไปเลย แต่คิดว่าครั้งเดียวน่าจะพอนะอัปเกรดอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับใครที่ทำ หนึ่งแสน ปีนี้ก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมนะครับของ buff ปกติแล้วก็ แสนห้า ของผู้ถือครองที่โจมตีสลับกันนะครับ สองแสน นะครับ buff ปกติเนี่ยจะแรงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชั้นเลย แล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์ประเด็นในการเลือกแหวนที่เป็น crit rate นะครับ เพราะว่าคนถือครอง crit rate ถือไว้เป็นผลดีมากกว่า นั่นคือผู้สวมแหวนมี crit rate พื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ stack ของขนดำแรงเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น last damage หรือว่า damage สุดท้ายนั่นเอง ดังนั้นโดยปกติเฉลี่ยแล้วเราน่าจะมี crit rate อยู่ประมาณ ห้าหกร้อย เราจะได้ขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะมากครับ อย่าลืมว่า last damage คือ damage ท้ายสุดจากการที่เรารวบรวมทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็น buff ตัวนั้น buff ตัวนี้ ตีตัวนั้น ตีตัวนี้ บวก crit damage บวก เอ ที เค เสร็จแล้วเอามาคูณด้วย damage สุดท้าย มันจะแรงมากๆ มันคือตัวคูณสุดท้ายครับ ในอ่านอก square root เนี่ย มาไปคูณท้ายสุดแล้วมันจะเป็นอะไรที่พุ่งมากๆเลย damage เราจะไปไกลมากๆนะครับ แต่ว่าก็เอาเท่าเอาแบบเขาเรียกว่าไงเท่าที่ไหวแหละ เดี๋ยวที่เหลือก็ไปเก็บจากกิจกรรมอื่นๆจารย์เองก็ได้น่าจะได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง วง คิดว่านะ น่าจะได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง วงนะครับ ส่วนที่เหลือๆก็คงทำใจได้เพียงแค่ ไปหาจากกิจอื่นๆสะสมเอานะครับ โดยอย่างที่บอกไปว่าออสการ์เนี่ยมันถือครองได้ดี แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวอื่นจะถือไม่ได้นะครับ แต่ว่าการถือครองของตัวอื่นจะเป็นผลช้ามากกว่า แนะนำนะครับให้เอาไปไว้ตัวที่เร็วที่สุดในทีม เร็วแบบเร็วโดยประมาณแบบพอประมาณอะของสาย support จารย์เอาไว้ที่มังกรขาว ถ้าสมมุติว่าจารย์จะมาใส่นะ โดยเกรดนี้เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจะมีเพียงเงื่อนไขเดียวนั่นคือตัวละครเราถึง turn เราจะได้เกรดเพิ่มหนึ่งเกรดฟรีใช่ไหมนั่นแหละเกรดเกิดการเปลี่ยนแปลงครับทำให้ต้องถึงตัวละครตัวนั้นได้เล่นน่ะ buff ถึงจะขึ้นทำให้มันค่อนข้างช้านะครับยี่สิบชั้นเนี่ยตัวนั้นต้องวนมาเล่นยี่สิบครั้งซึ่งถามว่ามันจะทันไหมก็ถือว่าทันยากมากๆครับอย่างที่บอกไปมันถึงได้อยู่กับออสการ์ เอส พี ได้ผลผลดีมากกว่าแต่พอในกรณีที่จะเป็นแหวนมาปิกาซัสแล้วเนี่ยมัน จะแยกกันนะครับที่มันเอามาฟิวชั่นกับวงนี้ แหวนม้าเพกาซัสนี้เนี่ยจะมีความแยกแตกต่างจากกันหน่อยหนึ่งนะครับนั่นคือแหวนวงนี้เนี่ยเมื่อใดก็ตามที่เกรดของเราไอ้เกรดของเพื่อนร่วมทีมเกิดการเปลี่ยนแปลงของฝั่งเรานะครับทุกตัวเลยนับทุกตัวหกตัวในทีมถึง turn ผู้ร่วมทีมหนึ่งครั้งเกรดเพิ่มขึ้นหนึ่งเกรดเราก็ได้รับ buff หนึ่งชั้นเลยทำให้การได้รับ buff ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้นและอัพอัพเกรดได้ถึงห้าสิบชั้นหรือว่าห้าสิบ stack เลยแต่ละ stack อัปเกรด damage ท้ายสุด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัปเกรด damage ท้ายสุดจากการโจมตีแต่ชั้นที่ปล่อย skill แตกต่างกันจากครั้งก่อนอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะมากจารย์เองก็เนี่ยเป้าหมายจารย์คือ ห้าแสน ปีนี่แหละที่จารย์จะทำก็ใกล้ๆถึงแล้วล่ะคงได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีถึง หกแสน ปี แปดแสน ปีเนี่ยมันจะเป็นผลที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะ แปดแสน ปีก็คือเรื่องของ crit rate ดังนั้นผู้ถือของ crit rate จะให้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าจริงๆ ถ้าเราเป็นแหวน เอ ที เค เป็นแหวนสปิริตแต่ไปอยู่กับตัวละครเป็น crit rate มันก็ถือว่าเราเสีย status ตรงนั้นไปฟรีๆหลายร้อย status เลยนะครับดังนั้นเลือก crit rate เอาไว้น่าจะเป็นผลดีมากกว่าแต่ในกรณีที่เรามี crit rate ตันเก็บเอาไว้สำรองเก็บเอาไว้ในกระเป๋าก็ได้และเลือกออฟที่เป็นออฟอย่างเช่น speed หรือว่าอะไรต่ออะไรเอาไปใส่กับตัวละครที่เราจะใช้ก่อน ก็ได้นะครับไม่ได้เสียหายขอแค่ปีมันถือว่าโอเคอันนี้เนี่ย เก้าแสน ปีอัพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งล้านปีเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆหนึ่งร้อย crit rate ซึ่งมัน buff ไกลมากๆสำหรับล้านปีนะเป็นเป็น buff ที่ แรงแกงหกนะเด็กยังตลกโอ้โหหกได้ยังไงเลยแรงมากๆเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปลองใช้ดูนะครับในทั้งสองแหวนละกันแต่ว่าแหวนลุงเนี่ยอาจารย์ไปยืมของคุณพัฒนะครับ ไอ ดี เอ็กซ์ เข้าไปลอง test การ buff ให้ดูส่วน ไอ ดี จารย์เดี๋ยวพาไปดูแหวนวงธรรมดาเกี่ยวกับการอยู่กับออสการ์และก็การไม่ได้อยู่กับออสการ์ รอบนี้เนี่ยอาจารย์จะใช้เป็นทางด้านของมังกรขาวไปก่อนนะครับมา อาจจะเล่นเหมือนตีกระดูกปกติเลยนะครับเนี่ยอาจจะเล่นเหมือนตีกระดูกปกติเลยที่เราได้เล่นกันเลยนะครับมา เห็นไหม buff เราตั้งต้นนะครับแต่ว่าเรายังไม่มีสัก stack เลย เนี่ยถึง turn มังกรขาวปุ๊บได้รับมาหนึ่ง stack นะครับมังกรขาวก็จะดึง นะครับตัวละครอื่นมาเล่นเห็นไหมว่าการเล่นของเพื่อนร่วมทีมไม่ได้เป็นผลให้เราได้ buff ขึ้นดังนั้นมันต้องถึง turn มังกรขาวครับมังกรขาวจะเป็นตัวละครรองลงมาที่เร็วที่สุดในสาย support ของจานละ
九宝琉璃海真身。
ส่วนหลงหลงเนี่ยจารย์ไม่แน่ใจว่าในกรณีที่ มันไปอยู่กับ buff ให้เมตตาเทพสายคอนแล้วเนี่ย มันจะโดนดึงเกรดหรือเปล่า แต่มันก็เร็วนะ speed มันก็เร็วอยู่นะน้องหลงอะ
用你的身躯致祭献
เห็นไหม buff สองชั้น
破坏祭献。
ไม่ขึ้นไปไหนเลยครับ buff สองชั้นไม่ขึ้นไปไหนเลย
我必须守护我的伙伴，消
เหมือนเกรดมังกรเหมือนเกรดหลงหลงจะไม่ได้เพิ่มได้ลดอะไรเลยนะ เหมือนโดนดึงไม่ได้ครับ เนี่ยพอถึงมังกรขาวปุ๊บเห็นไหมสามชั้นครับ
跟我一起保护大家。
เมื่อถึง turn ตัวละครตัวนั้น เราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นมันจะเป็นอะไรที่ช้ามากๆครับ มันจะเป็นอะไรที่ช้ามากๆในการที่ กว่าจะนั่น หรือจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จารย์คิดเอาไว้จารย์ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่า คือเอาแหวนไว้กับหลงหลง แล้วเราดึงหลงหลงแทนที่จะดึงมังกรขาว เพื่ออย่างน้อยเก็บ stack ให้เร็วยิ่งขึ้น แต่ว่าข้อเสียเลยคือถ้าสมมติว่าเรามีขาฟิลแล้วเราไม่ได้ดึงมังกร ไอ้ดึงหกปีกอะ buff เราจะ ก็จะเสียมันเสียเบาไปลงไปหน่อย แต่อันนี้ก็เดี๋ยวจะเผื่อว่าหลายๆคนน่าจะ อยากจะถามกันว่าเอ้ยจารย์ครับ ถ้าสมมติว่า มันไปอยู่กับ หลงหลงเนี่ย แล้วเราดึงหลงหลงมาตลอดได้ไหม เพราะว่าดึงหลงหลงเปรียบเสมือนดึงสายค้อนถึงแม้ว่าเราจะเสียเรื่องของ buff mechanic ไปเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราจะได้ในเรื่องของการ เก็บไวขึ้นหรือเปล่าครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมังกรขาวเป็น แหวน ปกติที่ใช้ก่อน แหวนวันนี้มันมีเงื่อนไขการใช้ที่ค่อนข้าง พิเศษนะครับ หลายๆคนก็เลยจะเอ้ย เล่นยากเหมือนกัน แต่คิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาอะไรมากมายขนาดนั้น อ่ะ
顶之阵，萧明，凤来，燕地福临，顶之阵，
ดึงเซลเซียวมาอีก
萧明，凤来。
เราก็ได้รับ buff หนึ่งฟรีหนึ่งชั้นอยู่ดี อ่ะ ลองดูครับ น่าจะได้มั้ง อันนี้ก็พาลองดูนะ เพราะว่าอาจารย์ไม่เคยถือของกับหลงหลงนะ
九宝琉璃海真身。
แต่คิดว่าน่าจะได้แหละ อ่าได้มาสองชั้นละ แต่ไม่น่าจะเพียง ไม่น่าจะเพียงพอสำหรับเขา อ่ะทีนี้ โอปีก็โดนเปิดกายแท้นะครับ แล้วจะทำให้หลงหลงกลายเป็นเมตาเทพ หลงหลงจะไม่ได้เล่นเลย แต่ว่าเราจะลองดึงหลงหลงดูว่า
任何人
มังกรขาวดึงหลงหลงแล้วมันนับไหม
光明，我必须守护。
แต่เซนจานบอกว่ามันจะนับนะ ไหนลองดูกันว่าจะนับไหม
小龙，跟我一起保护大家。
ไม่นับด้วยครับ สองชั้นไม่ขึ้นครับ ถึงเธอหลงหลงแล้วหลงหลงไม่ได้เกรดเพราะว่าเกรดหลงหลงเต็มไง ไม่โดนใช้ครับ ดังนั้นอยู่กับหลงหลงที่เป็นเมตตาเทพไปแล้วถือว่าไม่โอเคเลยเนี่ย เนี่ยเห็นปะ หลงหลงจะถึงเธอเล่นแต่ว่ามังกรไอ้หกปีเล่นแทนครับไม่ขึ้นครับสองชั้นเหมือนเดิมไม่กระดิกเลยเว้นแต่ว่าจะเป็นสีลุ้งถึงน่าจะขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น นะครับโดยที่จะเป็นอ่านะ จะต้องเป็นแหวนหลงหลงกลับด้วยแล้วก็จะเป็นออสการ์ เอส พี ครับ การเก็บ stack ของเขา ว่าทำไม ทุกคนต่างบอกว่าต้องเป็นเขาเท่านั้น นะครับทำไมถึงต้องเป็นออสการ์จริงๆแหวนวงนี้จารย์เคยบอกในช่วงตอนแหวนมาละมันคือแหวนสำหรับออสการ์จริงๆอ่ะมันทำมาเพื่อออสการ์ในการเล่นมากๆครับ อ่าออสการ์ เอส พี แทน มังกรขาว
萧明，空白，我必须守护我的伙伴。
อ่ะแต่ว่า buff เรายังจะยังได้เริ่มต้นมาแค่หนึ่งชั้นในตอนเริ่มต้น stage เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ จริงๆถ้าจะให้ดูดีเนี่ยออสการ์อาจจะต้องเร็วๆสักหน่อยนะเป็นเหมือนแปดก็น่าจะดีนะครับให้ออกก่อนเทพสมุทรก็น่าจะดีกว่า จะได้มีเวลาในการกด skill ไปก่อนเลยไม่งั้น พอเวลา combo กายแท้มันออกมาเนี่ยเราจะ เราจะเสียเวลาไปสักหน่อยหนึ่งในช่วงต้นนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วง เรื่องของการเก็บของเขาเนี่ยตอบโจทย์การเก็บได้ดีมากกว่าอยู่แล้ว
六翼天使真身，秩序，不允许任何人用你的身躯秩序祭献，不允许任何人破坏。
อ่ะอันนี้เรายังไม่ได้ buff สี่นะครับมันก็เลยยังไม่ยอมโดนดึงเกจโดยหกปีก อ่ะ
终结之审判，
ทีนี้พอเวลาหกปีกออกไปตีเห็นไหม buff เรา
这才是真实的我。
จะขึ้นนะครับตอนนี้สองชั้นนะครับสังเกตเวลาหกปีกไปตี
裁决之刃，
มันจะดึงเกจออสการ์ไปใช้ครับ
萧明，后来，终结之
อ่ะ buff ขึ้นเป็นสามชั้นแล้วเห็นไหมครับเกจออสการ์เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าหกปีกดึงเกจออสการ์เนี่ยออกไปใช้จากการที่ออสการ์แค่ยืนเฉยๆ buff แค่ครั้งเดียวพอกด skill สี่ครั้งเดียวหรือว่าจะเป็นแหวนแปดครั้งเดียวก็พอ สี่ชั้นแล้วครับเห็นไหมทีนี้เราจะเก็บยี่สิบชั้นได้แป๊บเดียวเลยนะครับออสการ์ดีที่สุดแล้วนอกนั้นมันเสียเวลาในการวน turn มากนะครับเนี่ยทุกๆครั้งที่หกปีกออกไปตี มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยห้าชั้นละเก็บไปเรื่อยๆครับเพราะเกจออสการ์เนี่ยมันมีเพิ่มมีลดเวลาออสการ์หลอดเต็มแล้วมันก็จะ buff ให้เราฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเล่นเงื่อนไขใดๆนี่คือเงื่อนไขที่ดีที่สุดกับออสการ์มากๆกับแหวนที่เป็นวิหกหรือจะเป็นแหวนมันเปกาซัสเองก็ตามนะครับในแง่ mechanic ระดับแปดแสนปี เนี่ยครับความง่าย นี่คือสิ่งที่ทำให้ว่าใครไม่มีออสการ์อาจจะ นั่นหน่อยครับเพราะว่า มันไม่ยอมออกมา ปรับอะไรให้เรา อืม อันนี้ถึงคนออสการ์ก็ buff นู่น buff นี่กับเพื่อนร่วมทีม ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะมาดูทางหน้าของระดับสีรุ้งกันนะครับอันนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างจากแหวนวงเดิมที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวที่ถือของแหวนแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเกิดหลังจากจำนวนพลังวิญญาณ unit ใดก็ตามเกิดการเปลี่ยนแปลงของฝั่งเราทุกคนหกคนในทีมเรานะครับเกตเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นคือถึง turn เขานั่นแหละถึง turn เขาปุ๊บเราได้เราได้ buff ปั๊บปุ๊บแป๊บปุ๊บปั๊บห้าสิบ stack แป๊บเดียวครับดังนั้นแหวนรุ้งอันนี้เนี่ยจะเป็นทำให้เราสามารถเล่น mechanic ได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ดียิ่งขึ้นนะครับมันจะได้เป็นสูงสุดห้าสิบชั้นเลยจากปกติเมื่อกี้ได้ยี่สิบเนาะแล้วก็ อัปเกรด damage นะครับท้ายสุดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ขนนกพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือเป็นขนนกศักดิ์สิทธิ์ของตัว stack เขานั่นแหละ ส่วนทางด้าน mechanic ที่น่าสนใจจะอยู่ที่ แปดแสน ปีครับ crit rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้อัปเกรด damage ท้ายสุดแต่ละชั้นแต่ละ stack เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งล้านปีนะครับบอกเลยว่า buff โหดมากๆครับอันนี้จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายโดยที่ใครถือก็ได้ครับ แต่ถ้าอยากให้คนถือดีก็คงเป็นคนที่มี crit rate สูงสุดใน สนามนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่าใครถือก็ได้ครับคุณจะเอาไปเป็นตัวไหนถือมันก็ได้หมดยังไงยังไง buff ก็เร็วอยู่ดีนะครับ โอเคอันนี้จารย์ก็กดเป็นเล่นแบบ auto นะครับ auto ไปเลยเหมือนเดิม ปุ๊บนะครับอาจารย์จะมาดู buff ของน้อง อันนี้เนี่ยออสการ์อยู่ในตำแหน่งความเร็วถือว่าไม่ได้ช้าเกินไปนะก็มาเล่นในตัวตำแหน่งที่ประมาณ สามสี่ นะครับ อันนี้อาจารย์จะไม่เปิดอะไรกายแท้อะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลา นะ ปุ๊บพอถึงออสการ์ปุ๊บ บูม buff ทันทีนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัว buff มันถ้าเป็นอันเก่ามันมองเห็นนะขึ้นมาละสิบสามชั้นเห็นปะแป๊บเดียวเองสิบสามชั้นแล้วครับเนี่ยถึง turn ใครก็ตามขึ้น tier หนึ่งทุก turn ทุกรอบเริ่ม turn เพื่อนขึ้น tier หนึ่ง นะครับยกเว้นหลงหลงแหละที่เกรดมันไม่มี อันนี้เนี่ยต้องทำให้เกรดฝั่งเราโดนใช้งานนะครับไม่งั้น มันจะไม่เติมเกรดเนาะก็ต้อง ใช้ทักษะวิญญาณโจมตีเพิ่มเติมเพื่อให้เกรดฝั่งเพื่อนร่วมทีมเราลดและถูก ถูกเรียกใช้งาน นะครับมันจะเก็บไว้ขึ้นแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวก็ห้าสิบชั้นแล้วครับใช้เวลารอ buff พอดีเกี่ยวกับ buff ทั้งทีมในการเล่นพอดีแหละห้าสิบชั้น ไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่ดู ยุ่งยากอะไรเลยเห็นไหมถ้าเป็นสีลุงได้เนี่ยคุณจะไปเอาใครถือก็ได้ครับคุณอยากให้ใครถือก็ถือได้แต่พอเป็นหกแสนที่ต้องเป็น crit rate ก็มันจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่คุณอาจจะต้องมาทำใน ตำแหน่งนะครับอื่นๆที่เป็น crit rate ดีกว่าแต่ในกรณีที่ไม่ถึงนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น ห้าแสนหก ห้าแสนเจ็ด ห้าแสนแปด จนถึง ห้าแสนเก้า มันยังไม่มีคุณอ่า คุณสมบัติของ crit rate คุณจะเอาออฟอะไรแล้วไปถือกับตัวอะไรจริงๆก็ได้นะ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนั้นนะครับแต่ว่าแค่ถ้าเราไม่มี crit rate ไว้ใช้ในอนาคต แบบต้องเก็บเอาไว้สักวงหนึ่งอ่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อเราเราต้องทำขึ้นได้ สองแสน ปี fill ไปขึ้น แปดแสน ปีเนี่ยมันจะไม่ ไม่พอนะครับ ยี่สิบแปดชั้นละเห็นไหม แป๊บเดียวนะครับ บอกเลยว่า แป๊บเดียวถ้าจะให้ไวขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวละครในเพื่อนร่วมทีมใช้ skill กันเยอะๆครับ เพื่อนร่วมทีมใช้ skill ช่วยกันเยอะๆนะครับก็ทำให้เราเก็บ buff นู่นนี่นี่นั่นต่างๆได้ไวยิ่งขึ้น นะครับอย่างเซียนต้าหลิวเนี่ยที่ เกจเต็มอยู่ตลอดมันเสียสละเลือดเป็นเกจให้เพื่อนก็ให้เซียนต้าหลิวกด skill สักหน่อยในช่วงต้นๆก็ได้เพื่อทำให้ buff เราเก็บเร็วเห็นไหมครับ ข้อแตกต่างมากๆเลยในการเล่น ใครจะถือก็ได้ครับอันนี้ไม่ติดเนาะคงไม่ต้องทำภาพให้เห็นมั้งก็คือใครถือก็ได้ครับขอแค่ถือเอาไว้ในทีมก็เพียงพอแล้วสำหรับในกรณีที่เป็น สี่แสน ปีเห็นปะ จารย์ว่าขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะกำลังสวยตอนที่ ตีพอดี อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจารย์ไว้มารีวิว damage ตอนมัน หกแสนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเผื่อมารีวิวให้มันเป็น แปดแสนทีเดียว เดี๋ยวหายืม ไอ ดี มารีวิวให้เป็นตัว แปดแสนสำหรับการ test damage ก็บอกเลยว่าแหวนตรงนี้ damage น่าจะพุ่งขึ้นเยอะมากๆ แป๊บเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ บอสน่าจะเลือด อ่า เหลือเลือดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องทำ damage กำลังดีเลยนะครับ ก็จะแบบ period ประมาณนี้ ห้าสิบ เต็มละ ของดีจริงๆนะ เห็นไหม การเล่นครับ มันก็จะง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในที่เราทำสีรุ้งได้นะครับ ใครทำไม่ได้ก็อย่าลืมเอาไว้กับตัวที่เร็วที่สุด ขอแค่เขาเล่นบ่อยๆหน่อยอ่ะ จะเป็นผลดีมากกว่า ให้เขาเล่นบ่อยๆ ให้เขาเล่นเยอะๆหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเราเก็บ stack ช้านะครับ ยี่สิบ ชั้นนี่มันวน ยี่สิบ ครั้งอ่ะเนี่ยกว่าจะถึงวนครบ เสียเวลาจัดๆก็สำหรับตัวทางด้านของม้ายูนิคอร์นวันนี้ ก็ประมาณนี้แน่กันนะครับ ใครมีคำถามหรือว่าอะไรยังไง ข้อสงสัยในการเล่นนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปเป็นไงกันบ้างครับสำหรับครั้งหน้าของแหวนม้ายูนิคอร์นนะครับ หรือว่าการฟิวชั่นขึ้นเป็นสำหรับม้าเพกาซัสนะ ก็แหวนที่หกเองก็เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นแหวนในการเล่นที่ดีมากๆนะครับ ยิ่งเรามีปีที่สูงเนี่ยมันก็ส่งผลต่อ stack แต่ละชั้นให้กับเราได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถ้าขึ้นลงแล้วก็สบายใจหน่อยนะครับ ใครถือก็ได้ไม่ติดปัญหา บางกรณีบางคนมีแหวนอื่นๆที่ใส่กับตัวนั้นไว้ แปดแสนปีดีกว่า ก็เอาไปไว้กับตัวละครรองๆให้เขาถือไว้ก็ได้ แค่เขาถือก็เพียงพอสำหรับสีรุ้งถ้าเป็นระดับสีแดงธรรมดายังไม่ถึงฟิวชั่นเป็นแหวนลุงได้เนี่ย ก็คงต้องเอาไว้กับตัวละครที่เล่นเยอะๆหน่อย ไม่งั้น stack เนี่ยขึ้นช้าๆนะครับ เราก็จะค่อนข้างเสียเวลามากๆเลย แต่สำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กดรักแค่ฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บุยๆนะครับ ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund กันไว้ด้วย สุขสันต์ปีใหม่ สุขสันต์สงกรานต์ เที่ยวกันด้วยความระมัดระวังนะครับ ระวังไม่สวัสดิ์ไม่สวัสดิ์อะไรอ่ะ ไม่สบายเป็นหวัดกันด้วย อืม ไปรวบกันซะแล้ว บ๊ายบายครับ